อิ่มอะไรก็ไม่เท่า
อิ่มบุญ
เบิกบานใจอะไรก็ไม่เท่า
ทำบุญ
ทำอะไรก็ไม่ยิ่งใหญ่เท่ากับ
ทำบุญ
ดังนั้นเราเรียนเชิญทุกๆท่านมาร่วมกัน
ทำบุญ
ทำบุญร่วมกัน
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
คำรณคำรณมาแล้ว เสียงเจ้ามาแล้วคำรณ คำรณคำรณมาแล้ว มาแล้วมาแล้วคำรณ
ว่ากันว่านะครับคนเราหรือมนุษย์เราเนี่ย เกิดมาก็มาแต่ตัว ยามเมื่อต้องจากโลกนี้ไปก็ไปแต่ตัวไม่มีอะไรติดตัวกลับไปได้เลย แต่พระท่านว่าสิ่งหนึ่งที่ติดตัว คนเราไปได้ก็คือดีกับชั่ว หรือบุญกับบาป นี่แหละครับ ใครทำมากกว่ากันใครสร้างสรรค์สิ่งดีมากกว่ากันและสิ่งนั้นก็จะติดตัวเขาไป แม้ว่าตัวเขาหายสาบสูญแล้วแต่ชื่อเขายังคงอยู่และสถิตให้มนุษย์รุ่นหลังๆได้รู้ว่าคนคนนี้สร้างบุญ หรือสร้างบาป วันนี้เรามาเจอกับอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชาผู้เขียนมหายันรวย นะครับซึ่ง เป็นผู้นำด้านจิตวิญญาณของคนอีกหลายๆคนเป็นคนปลุกพลังจิตพลังใจให้กับพี่น้องในการต่อสู้ ชีวิตได้อย่างมหาศาลเจอกับท่านอาจารย์มังกรก็เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ไพโรจน์ ก็อยากให้อาจารย์มังกรเนี่ยนะครับได้พูดถึง สิ่งซึ่งจะติดตัวไปกับอาจารย์ไพโรจน์ นั่นคือบุญมากมายมหาศาลที่ลูกศิษย์ทุกคนได้มาพบแล้วเนี่ยก็จะรู้ว่า ท่านทำแต่สิ่ง ซึ่งเป็นบุญและไม่ใช่บุญบุญเล็กก็ทำแต่บุญใหญ่ๆนี่มากมายผมเชื่อว่าอาจารย์มังกรเนี่ยเอ่อเห็นและก็ร่วมด้วยทุกครั้งอาจารย์มังกรลองพูดถึงบุญที่อาจารย์ไพโรจน์ได้สร้างไว้ให้เราและมันจะติดตัวอาจารย์ไพโรจน์ไป
ครับก็กราบสวัสดีนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็ศิษยานุศิษย์ของท่านอาจารย์ดรไพโรจน์ รื่นวิชาแห่งมหายันรวยของเรานะและกราบสวัสดี
ครับ
พี่อาจารย์ใหญ่ดรไพโรจน์ รื่นวิชาแล้วก็พี่คำรณนะครับ
ครับ
ถ้าจะอธิบายเรื่องบุญนะก็คือที่ท่านอาจารย์ดรไพโรจน์ รื่นวิชาแห่งมหายันรวยได้กระทำนั้นมันนับขนาไม่ได้หรอกครับ เพราะมันมากมายเหลือเกินเพราะท่านทำทุกวันนะ แต่ที่ทำหลักๆประจำเนี่ยที่อาจารย์จำได้และรู้ได้สัมผัสได้ด้วยใจนะ เจ็ดปีกว่าที่ผ่านมาเนี่ยท่านเขียนยันมาไม่รู้กี่แสนแผ่น แต่ปัจจัยที่ได้เนี่ยท่านนำไปสร้างคือหนึ่งอุโบสถคำชะโนด อุโบสถคำชะโนดน่ะท่านตั้งใจมากนะฮะตั้งแต่เริ่มไปทำนู่นนั่นนี่สารพัดนะฮะไปช่วยเหลือชาวบ้านไปทำประชาคมไปทำประชาวิจารณ์ทำทุกอย่างท่านลงมือไปทำทั้งหมดจนกระทั่งได้เป็นอุโบสถที่สวยงามที่สุดขึ้นมานะฮะท่านลงทุนลงแรงแล้วก็เอาปัจจัยจากการเขียนยันทั้งวันทั้งคืนท่านที่นั่งหลังขดหลังแข็งนะไปสร้างโบสถ์นะฮะและตอนนี้สร้างเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะฮะ
เสร็จแล้ว
และประการที่สองท่านไปสร้างวิหารพระเหนือพรหมที่อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีที่วัดสันติวิหารนะฮะสวยงามมากนะกว้างสิบห้าเมตรสูงสิบหกเมตรนะฮะทีเนี้ย ก็สร้างไว้เป็นตำนานเหมือนกัน ที่หนองแคสระบุรีนะท่านไปชมได้นะฮะวิหารสวยไม่มีที่ไหนเหมือน และประการที่สามคือ พี่อาจารย์ไพโรจน์ท่านสร้างเนี่ย เจดีย์ชเวดากองจำดองจำลองนะสร้างไว้ที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่สร้างถวายให้กับครูบาบุญชุ่มญาณสังวโร ที่ครูบาบุญชุ่มบอกว่า จะต้องให้อ่าครูบาไก่ท่านเนี่ยให้อาจารย์ไพโรจน์เป็นเจ้าภาพนะท่านก็รับเลย นะฮะรับเป็นเจ้าภาพแล้วก็อะไรบูรณะวัดหลายอย่างในวันนั้นนะฮะแล้วก็สร้างเจดีย์ชเวดากองจำลองไว้ประดิษฐานสวยงามถ้าทุกท่านไปอำเภอพร้าววัดดอยเวียงชัยมงคลนะจังหวัดเชียงใหม่แวะชมกราบไหว้ได้และที่ผ่านมาเนี่ยโควิดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกี่ครั้งนะฮะหนึ่งปีสองปีสามปีท่านแจกทานหลายหมื่นครอบครัวนะฮะหน้ามหายันโดยเลขที่หกสามวิภาวดีรังสิตนะฮะ ที่หน้าสำนักงานเนี่ยมีคนมารับแทบจะทุกเดือนบางเดือนไม่มาก็ท่านก็เอาไปแจกเองนะนี่ผมไปด้วยทุกครั้งผมเป็นพยานได้แล้วก็ช่วยเหลือสังคมในการให้ทุนการศึกษาเด็กและเยอะแยะมากมายเกินจะนับคณาสิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าถ้าขึ้นชื่อว่าด้วยการให้ทานศีลภาวนาเนี่ย ตัวของอาจารย์เองเนี่ยมั่นใจว่า ท่านอาจารย์ไพโรจน์ทำพร้อมแล้ว นะฮะพร้อมแล้วแล้วก็สมบูรณ์ด้วยฮะในการเขียนยันก็ถือว่าได้เผยแผ่อักขระเลขยันที่เป็นมงคลให้กับชาวโลกด้วยนะฮะไม่ใช่แค่ประเทศไทย ลูกศิษย์ท่านมีหลายประเทศแล้วท่านก็ถือว่าทำหน้าที่ท่านพร้อมสมบูรณ์ในเกิดเป็นคนคนหนึ่งถือว่าผมภูมิใจแทนมากครับ ครับ
<laughs> เนาะนี่คือสิ่งซึ่งออกมาจาก ใจอาจารย์มังกรนะครับนี่ถือเป็นอีกหนึ่งลูกศิษย์เอกของอาจารย์
ครับ ครับ
ไพโรจน์เลยทีนี้นะครับนี่คือบุญใหญ่ แล้วก็บุญเล็กบุญน้อยอาจารย์ไพโรจน์สร้างสมมาเจ็ดปีไม่พอผมเชื่อว่านับจากนี้ไป
ครับ
ปีที่แปดเนี่ยนะที่เก้าที่สิบอะไร ผมเชื่อว่าอาจารย์มีเป้าหมายในดวงใจอยู่อีก
ครับก็ทำไปเรื่อยๆมีคนถามว่าอาจารย์ทำอะไรต่อเมื่อวันเมื่อวันก่อนก็พี่เหลือเฟือมกจกก็ถามอาจารย์จะทำบุญที่ไหนต่อ สมจิตจงจอหอก็ถาม ว่าอาจารย์จะทำบุญที่ไหนต่อลูกศิษย์หลายๆคนก็ถาม อาจารย์ก็บอกใจเย็นๆเพราะว่าการทำบุญไม่ต้องเร่งรีบ ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเหมือนรดน้ำต้นไม้ ให้เขาชุ่มฉ่ำออกดอกออกใบเติบโตค่อยๆโตหัวใจชุ่มฉ่ำหัวใจไปเรื่อยๆไม่รีบ
อืม
ทำไปเรื่อยๆ
ทำไปเรื่อย
ให้ให้สบายใจ
อาจารย์มังกรสงสัยไหมว่า
ครับ
อาจารย์ไพโรจน์เนี่ยทำบุญ ทำบุญแล้วนะ
ครับ
ได้อะไร
การทำบุญจริงๆเนี่ยถ้าถามว่าได้อะไรเนี่ยอันดับแรกนะครับ อาจารย์มั่นใจว่าพี่อาจารย์ไม่ไม่ได้ต้องการอะไรหรอกฮะเพราะหนึ่งเนี่ยมีครบหมดแล้ว เท่าที่มองเนี่ยหนึ่ง เรื่องธรรมะนี่ไม่ต้องพูดเลย พี่อาจารย์ใหญ่ต้องสอนผมด้วยซ้ำผมมานั่งคุยเนี่ยบางครั้งพูดไม่รู้เรื่องเลยผมยังโดนเขกหัวเลยว่ามึงพูดไม่ถูกนะอ่าต้องไปคิดใหม่ทำใหม่ต้องทำมาหากินด้วยต้องเป็นอาจารย์ด้วยต้องใช้ชีวิตทางโลกทางธรรมคู่กันเนี่ย ยังต้องได้รับคำสอนจากพี่อาจารย์ไปเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า เรื่องคำว่าได้อะไรเนี่ยไม่ได้อะไรเนี่ยพี่เขารู้อยู่แล้วมันได้ความสบายใจอันดับแรกแล้วก็ได้ช่วยเหลือสังคมมากกว่า แต่เรื่องบุญเนี่ยแค่คิดมันก็อิ่มแล้วพี่คำรณนะฮะเรื่องพุทธศาสนาเราคือบุญคิดแล้วอิ่มใจสุขใจ ผมเชื่อว่าพี่อาจารย์เขาอิ่มใจสุขใจมากกว่าที่เห็นทุกคนได้ได้มีความสุข เชื่ออย่างนั้นนะฮะ
ก็ได้ร่วมบุญกัน มันเป็นความเชื่อของคนไทย
ครับ
เป็นความเชื่อของคนที่นับถือศาสนาพุทธ
ครับ
ว่าการทำบุญเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ย ได้เจอแต่สิ่งดีๆ
ครับ
ได้เจอแต่ความสุข แล้วก็หวังว่า ชาติหน้า จะได้มีกินมีใช้เหมือนชาตินี้ ได้เกิดในประเทศที่มีอุดมสมบูรณ์อยู่ใต้ร่มพระพุทธศาสนาเราได้ทำบุญต่อไป
ครับ
เนาะ
ครับ
แต่ต้องทำด้วยใจด้วยนะ
ใช่ครับต้องใจ
ครับก็ทำบุญก็ต้องทำด้วยใจอยู่แล้ว
ต้องใจใจ
พี่พี่มรนทำด้วยอะไร
<laughs> ถ้าใจไม่ทำก็ไม่ไปอ่ะ
ทำด้วยความเสียดาย เอาแค่นี้พอมาแบงค์ยี่สิบพอมา
เออ เออ เอาที่เราเต็มใจเอาที่เรา
เนาะ
ครับ
พอใจ
ครับ
ทำบุญแล้วก็อย่าให้เดือดร้อน
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้ อาจารย์ไพโรจน์ มีความสุขในสิ่งที่ได้ทำไปใช่ไหมฮะอืม
ครับ ก็เราตั้งใจทำ เราตั้งใจทำเราพอมีที่จะทำเราก็ทำตามที่เรามี ไม่ใช่ว่าเราทำแล้วเรา เดือดร้อนหรือจะต้องไปเรี่ยไรคนอื่น
อืม อืม
ที่เขาไม่พร้อม
อืม
เหมือนกับสมัยก่อนย้อนหลังไปในอดีตผมเชื่อว่าทุกคนก็เคยพบเคยเจอบางครั้งเราก็ไม่ได้อยากทำบุญเพราะว่าเราไม่มีปัจจัยพอ ซองกฐินพระป่าก็มาเต็มอยู่ในช่วงแล้วบางคนเรา
เนาะ <laughs> โวยวาย
อืม
เข้าใจ
ใหญ่เลย
เราก็เข้าใจบางคนทำงานเงินเดือนเขาก็ไม่ค่อยพอกินเขาก็เลย ไม่พร้อมแต่เขาก็อยากอยากใส่แหละคนพุทธ นี่ เราอะ ทำบุญทุกครั้งเนี่ย เราไม่ไม่ได้เรี่ยไรใคร เราตั้ง สร้างโบสถ์สร้างเจดีย์เรามีเงินพร้อมที่จะสร้างแล้วเราก็สร้างแต่ว่าพี่มรบอกอาจารย์ผมขอร่วมสักสองร้อยหรือพันหนึ่งอ่ะอย่างเงี้ยโอเคเพราะว่าเราไม่ได้ขอเขา
อืม อืม
เขามาเสนอเองอย่างเงี้ยโอเคก็ร่วมบุญไป แต่ถ้าเกิดแจกซองเอาไปแล้ว กฐินมาป่าอย่างเงี้ยบางคนเขาไม่พร้อม
อืม อืม
ไม่พร้อมเรารู้สึกสงสารเพราะว่าเราเคยเราเคยตอนที่เราจนแล้วเรารู้สึกสงสารตัวเองว่าเราไม่มีเงินทำบุญ แต่คนที่มาเรียอะไรก็ในยี่สิบไม่ใส่อะไรเงี้ยคือ ก็เลยว่าไม่เรียอะไร
อืม
แค่บอกบุญบอกก็บอกปากเปล่าไม่มีซองใครอยากร่วมบุญก็มา
อืม ประมาณนั้น
ก็เปิดโอกาสให้แล้วก็อยากร่วมก็ร่วมพอใจเต็มใจร้อยเปอร์เซ็นต์มายื่นให้ก็ถือว่าคุณได้ร่วม
อืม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 
ไม่เคยพี่มรนสักสองพันเนี่ยทำบุญไม่เคยเลย
อืม
ไม่ไม่เอาไม่ไม่ทำเตรียมเงินให้พร้อม จะทำอะไรแล้วก็ทำเลย
อืม
แต่ใครจะมาช่วยเสริมเติมแต่งก็เอาไปร่วมกันถือว่าทำบุญร่วมกันอย่างเงี้ยสบายใจฮะ ครับ
เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งซึ่งอาจารย์ไพโรจน์ อิ่มเบิกบานแล้วก็สบายใจ
ครับ
คือได้ทำบุญทั้งบุญเล็กบุญใหญ่จนครบแล้วแต่ก็ยังไม่หยุดและจะทำต่อไปเรื่อยๆ อาจารย์มังกรเองก็เช่นกัน ผมก็พยายามจะดำเนิน
ร่วมด้วยร่วมด้วยใช่
ร่วมด้วยดำเนิน รอยตามนะครับแล้วสิ่งนี้แหละครับที่บอกว่า เรามาแต่ตัว กลับแต่ตัว แต่สิ่งนี้ จะติดตัวไปทั้ง ภพนี้และก็ภพหน้าใช่ไหมครับ
ครบหน้า ครับ
อ่า ปรบมือให้กับบุญหน่อยฮะ
แต่แดมแต่แดมแต่แดม
ครับ สนุก หนักหนา น้องจ๋าได้มาทำบุญโอ้โอ้แม่คุณได้ทำบุญสบายใจ อาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาคนนี้ไง ทำบุญมากกว่าใครชีวิตท่านใสจึงดีดี ดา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  ดา
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
คำรนมาแล้ว เสียงเจ้ามาแล้วคำรน
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง